ก็ดีใจค่ะ แล้วก็หายเหนื่อยแล้ว <laughs> ที่ผ่านมาก็ลุ้นๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ
คิดว่ามันจะมาได้แบบไกลขนาดนี้ไหมคะ
ไม่คิดเลย <laughs> จริงๆไม่คิดเลยก็คือแบบ จริงๆเราก็ มันจบตั้งแต่ตอนทำงานแล้วล่ะค่ะ คือเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
วันกาล่าอะไรทุกคน happy เราก็ happy แต่พอคนดู คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่แบบคนดูปากต่อปากแบบจริงๆอะค่ะคือการทำงานของมันอะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบหายเหนื่อยมากๆ เหมือนความตั้งใจมันไปถึงคนดูจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างเมื่อกี้เห็นบอกว่าไปถึงทุกแบบทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กๆเองก็แบบก็ได้มาดูเหมือนกันจริงๆเราตั้งเป้าหมายแบบนั้นไว้ตั้งแต่ต้นเลยป่ะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆโฟกัสที่ความรักคู่รักมากกว่านะคะ แต่ว่าในใจอ่ะการที่เราเลือกเด็กมาเล่าอะค่ะเราอ่ะก็ มีเป้าหมายที่อยากจะแบบส่งต่อ generation อยู่แล้วอะค่ะในเชิงความคิดเนี้ยแต่ว่าจะได้มากได้น้อยเนี่ยจริงๆไม่ได้คาดหวังแต่ก็แค่อยากแบบหยอดอะไรไว้เพื่อให้มันเชื่อมแบบยุคต่อยุคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ดีใจที่มีน้องๆที่แบบ
ค่ะ
ชอบมัน
เอออ่ะในส่วนของแม่ชมเองกำลังจะขึ้นแท่นเป็นนางเอกร้อยล้านอีกหนึ่งคน
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะแม่ตอนนี้
พราวไหมคะพราวไหมคะแม่
ค่ะก็บอกพี่มุกว่ารับมือความดังไม่ไหวเลย
นัดหมอจะนัดหมอ
นัดต้องพบจิตแพทย์
พบแพทย์
เอาล่ะก็ดีใจค่ะดีใจก็ จริงๆก็ ดีใจกับพี่มุกมากกว่าจริงๆนะ
โอ้ยจริงเหรอนี่ก็ดีใจกับชมมาก
เออดีใจดีใจ เออ <laughs> ก็
ฉีดยา
พากันเจอกัน
ดี ดีใจดีใจกับพี่มุกเพราะว่ารู้ว่าแบบ
ฉีดยากันไปมา
ก็รู้ถึงความตั้งใจเขาอะไรเงี้ยแล้วก็คือการที่แบบมันได้รายได้ขนาดนี้ก็แปลว่ามัน reach มันไปแตะคนได้มากกว่าที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกอะจากที่เราเคยคุยกันเล่นๆว่าเอ้ยได้เท่านั้นเท่านี้ก็แบบหรู
อ่า
พอใจแล้ว
แล้วอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็กลายเป็นว่าแบบมันเกินที่เราคิดจริงๆ
อืม
ซึ่งเราดีใจกันทุกๆ10นะคะ
ค่ะ
ตอน 30ก็ไลน์ไปบอกอุ้ยมุก30แล้วเฮ้ยมุก50แล้วมุกอะไรเงี้ย
ใช่ จริง
เออ
แบบ
ใช่คือตอนนั้นมัน
เออ
อืม
รู้สึกว่าโจทย์มันเหมือนว่ามันมีโจทย์หลายๆอย่างที่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะแบบ มันจะ mass ไหมเนอะเอาจริงด้วยวิธีเล่าด้วยอะไรต่างๆค่ะถ้าเกิดใครเข้าไปดูก็จะรู้ว่ามันมีอะไรที่
อืม
ค่อนข้าง
ไม่ได้เหมือนขนมเออไม่ได้เหมือนกันเล่าเรื่องที่เคยเห็นนะ
ไม่ได้เหมือนขนม ใช่ ใช่
อย่างชาวแก๊งของพี่แปมเองนะคะก็ถูกอกถูกใจกับเรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ก็นอกจากคู่รักแล้วกระเทยก็โดนมากค่ะ <laughs> คือเราก็ว่ามันมี message หลายๆอันที่มุกเขาส่งไปแล้วเราว่ามันเป็น universal อ่ะ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของการแบบอ่ะถ้าสมมติมันมีเรื่องความรักมันมีเรื่องการกลับมาย้อนดูตัวเองว่าเคยผิดพลาดเรื่องแบบเคย เคยมีอะไรที่แบบอุ้ยถ้ารู้งี้จะอย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เป็นคู่รักอ่ะมันเป็นใครก็ อินได้หมดหรือว่าก็เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอ่ะแบบช่วงแรกเราจะจำได้แล้วเราจะส่งหามุกบ่อยๆว่าอุ้ยแต่ละมุกอันนี้เขาชมอันนี้มาอะไรเงี้ยมุกจะไม่ได้ตื่นเต้นมันจะไม่ได้ดีใจกับรายได้ที่มันเยอะขึ้นนะมุกจะบอกว่าดีใจที่คนเข้าใจเรื่องที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือก็รู้สึกว่าก็ดีใจแทนเพื่อนที่รู้สึกว่าไอ้ที่เขาตั้งใจจะบอกอ่ะคนดูเข้าใจแล้วก็รับเสร็จอะไปคิดต่อ ตกผลึกแล้วไปบอกต่ออะไรเงี้ยเนี่ยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายของเราจริงๆไอ้เรื่องสนุกอ่ะมั่นใจว่าเพื่อนอ่ะทำให้สนุกอยู่แล้วแต่ว่าอุ๊ยเขาได้ไปตกผลึกแล้วเอาไปแจ้งต่ออะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้ดีจังเกินความคาดหมายของเรา
อย่างอันนี้เป็นหนังเรื่องแรกของน้องมุกเองด้วย
ค่ะเป็นเรื่องแรกค่ะ
เปิดตัวได้สวยมากเลย
สวยเหมือนใบหน้า
เออ
ไม่รู้ว่ามุกมันมาพอดี อะไรต้องเล่นไปไม่รอเล่นนะคะ
แบบนี้แบบว่ามองไปถึงเรื่องต่อไปหรือยังอะไรอย่างงี้
ก็มีนะคะจริงๆก็มีเตรียมตัวแต่อาจจะเบรกอีกนิดหน่อยแล้วก็จะเริ่มเรื่องต่อไปค่ะ
เออ
แบบความชื่อเสียงโด่งดังเป็นผู้กำกับร้อยล้านจะแบบเออ proud
ยังไม่ถึงนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดนะคะเดี๋ยวดวงเคลื่อน
เอา
กลัวดวงเคลื่อน
เดี๋ยวเลขเคลื่อน
เดี๋ยวเลขเคลื่อน กำลังมุ่งสู่
อืมจริงๆมีวางแผนอะไรไว้ยังไงแบบว่าเรื่องต่อๆไปมันต้องท้าทายกว่านี้หรืออะไรอย่างงี้ป่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะคิดไว้เพราะว่าจริงๆตัวเองก็เป็นคน เวลาเราทำอะไรสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากที่จะแบบเก่งขึ้นเติบโตขึ้นในงานนั้นนะคะ
เสพติดความยาก
เจ็บเป็นแบบชอบความเจ็บปวด
เออใช่
<laughs>
แล้วก็อันเนี้ยจริงๆมุกคิดว่าทีมงานเราทุกคนก็เป็นเหมือนกันคือแม้กระทั่งตากล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราจะมีความแบบว่ายิ่งยากยิ่งชอบ อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเนี่ยเรื่องต่อไปก็คงจะหา challenge อะไรบางอย่างให้ตัวเองค่ะ
อันนี้คงจะเป็นแบบแนวเรื่อง
ครอบครัว
ความรักครอบครัวอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆชอบเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วค่ะคือหมายถึงว่าชอบจริงๆเวลาทำงานอ่ะเป็นคนค่อนข้าง อยากจะให้ หนังมันส่งต่อหรือมันพูดอะไรแบบไม่ค่อยแบบแล้วตัวเองก็เป็นคนดูหนังแบบ ไม่ได้อยากให้แค่สนุกแล้วลืมมันไปอะไรเงี้ยค่ะอยากให้มันอยู่ในใจไปนานๆก็คิดว่าก็คงจะโฟกัสอะไรแบบนี้
อืม อ่ะอย่างพี่มุกเองวันนี้คือทะยานสู่100 ล้านแต่ว่าเป็นอันดับสองของหนังไทยแล้วด้วย
ค่ะของปีนี้
จริงๆเรา จริงๆเราคาดหวังอยากให้ไปแตะหนึ่งเลยหรือยังไงไหมคะหรือเคยคาดหวังในเรื่องนี้ไว้ไหมว่ามันอันดับมันต้องขนาดนี้
โอ้ยจริงๆตอนเห็นตอนจริงๆเป็นคนชอบหนังเรื่องขุนพันธ์มากนะ <laughs> คือชอบมากดูแล้วสนุก enjoy มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราว่ามันก็เป็นเรื่องโชคชะตาค่ะถ้ามันไปถึงก็ดีแต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่าขุนพันธ์ก็เป็นสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่คนดูแล้วก็การทำงานของหนังเรามากกว่าค่ะไปถึงเท่าไหร่ก็เท่านั้นจริงๆถึงเท่านี้ก็มีความสุขแล้ว
อืม
ค่ะค่ะ
แต่ดีใจคนไทยดูหนังไทยกันเนาะมี
เยอะ
อ๋อดีใจค่ะจริงๆรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะคะพอมาเข้ามาทำอุตสาหกรรมหนังไทยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
หนัง
คนบอก
มีสิ่งที่แบบ ค่ะ <laughs> ก็คือมันมีสิ่งที่ต้องแบบ challenge เยอะ แล้วก็แบบตัวเลือกของหนังไทยกับหนังฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วหนังเราเอาจริง ๆ นี่ก็คือแบบ
ศึกรอบด้าน
ชอบพูดกับเพื่อนว่าแบบนี่ลองจากแบบรองชัชชาติก็หนัง Long Live Love แล้วนะ
ไม่เพราะว่าคนบอกว่าหนังสตรองมากแข็งแกร่ง
คือมันแข็งแกร่งมากใช่ใช่คือ
ยืนลงนานมาก
มันเจอทั้งแบบไม่รู้พูดได้เจอทั้งแบบ Mission Barbie อย่างเงี้ยออฟเทนอย่างเงี้ยคือทุกเรื่องมันแบบแข็งแรง แต่คือรายได้มันก็ยังทำงานอยู่นะคะ อย่าง3วันที่ผ่านมาส่งไปซันนี่ก็ยัง happy อยู่
อ่า
ซันนี่เขาก็จะแบบว่าโฟกัสแบบว่าเขาก็อยากให้หนังมัน
ซันนี่ก็เสพโดพามีนเหมือนกันนะ
อะไร เขาจะใช่เขาจะเสพอะไรอย่างงี้มาเขาแบบว่ายังรอดยังรอด
เสพเรื่องตัวเลข
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อุ้ยซันนี่แบบ week แรกๆนี่คือนี่รับมือแทบไม่ไหว เพราะว่าจริงๆตัวเองแบบไม่ได้ คือเราแต่เขาเหมือนเขา experience เขาเยอะกว่าเนอะในการเข้าโรงอะไรเขาจะรู้ว่าแบบรายได้เท่านี้ประเมินเท่าไหนจะเป็นยังไงเขาแบบ
อ่านเกมเก่งเป็นหนังเป็นรายการเจาะสนามเลย
300 ล้านมาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
แบบ3 เดือนตั้งแต่
ไม่ได้นะเธออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบว่าแถวนี้คำนวณกรุงเทพเท่าไหร่อะไรเงี้ยทั่วประเทศเท่าไหร่ถามแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาเป็นผู้ลงทุนเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ แล้วเขาแบบเหมือนเขาสนเขาก็คงแบบอยากให้
เป็นส่วนหนึ่งไปเลย
เขาว่าง
มัน เขาว่า
<laughs> เขามีข้อความอะไรมาบอกพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้ไหมครับพี่มุกหรือว่าคนดูหรืออะไรมีฝากบอกมาไหมคะ
ไม่ได้บอกอะไร
ไม่ฟัง
introvert ค่ะไม่ได้บอก
เอออ่ะสุดท้ายให้พี่มุกฝากหนึ่งสำหรับภาพยนตร์ของเราค่ะ
ค่ะ
ยังไปดูกันได้เนาะมันจะได้
คนที่ยังไม่ได้ดู
อ๋อค่ะก็ฝาก
แบบ
Long Live Love ด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะยังยืนลงอยู่อีกสักพักนะคะ ก็ใครที่มีเวลาก็แวะไปเยี่ยมชมไปดูกันได้นะคะ ส่วนใครที่ดูแล้วแล้วก็ยังเก็บไม่หมดก็ไปดูกันอีก อันนี้เรื่องจริงนะคะหมายถึงว่ามันมีคนที่แบบดูสองรอบแล้วมันได้อะไรบางอย่างที่มัน
อ่าอ่า
ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เริ่มไปฉายต่างประเทศแล้วด้วย
อ่า
ต้องฝากเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึงแล้วค่ะ เชิญคุณอารยา
อะไรอย่างเงี้ย
ฉันเหรอ เขาไม่ดูเราหรอกไม่เป็นไร
แต่ว่าที่เห็นตอนนี้ก็คือเริ่มได้ออกไปฉาย
ค่ะ
จะแบบใจต่างประเทศแล้วเดี๋ยวคุณไปนิวยอร์กเมื่อไหร่นะ
เป็น private screen ค่ะเป็น private screen ต้นกันยาค่ะ แล้วก็ไปที่เซาเปาโล
อ่า
ก็จะมีไปฉาย
ส่วนเราจะไปโรงพยาบาลเปาโล
นักแสดงไปกันหมดเลยป่ะคะตอนนี้
ไปไหมคะ
จริงๆมีพี่ซันนี่ค่ะตอนนี้ที่ไป คุณแม่ติด
ติดวันเกิดลูก
ภารกิจ <laughs> ติดภารกิจ
ใช่
เออพี่ไอไปไหมคะ
ติดวีซ่าไม่ผ่าน
อ่า
ไม่ใช่อาชญากร
<laughs>